ยายสิอันยำเส้นแก้วเนาะค่ะ ไปอันกินเลี้ยงงาน แต่งมา เขาเจ้าอันนั้น นานแล้วล่ะเขาเจ้ายำเส้นแก้วเนาะค่ะ ยายก็เลยว่าเอ๊ะคือแซ่บแท้ ค่ะหมูหั่น ปลาหมึกแล้วก็ลูกชิ้นเนาะค่ะยายสิลองยำกินเบิ่งมัน สิแซ่บคือเขาเฮ็ดให้กินบ่ ใส่หอมใหญ่เนาะค่ะ เขือเทศลองมึงเนาะค่ะเนาะ น้ำยายครับ ปรุงไว้แล้วเนาะค่ะ น้ำยำ ปรุงเรียบร้อยค่ะ ยายอันใส่พริก จิ้มไก่น้ำมันออกหวานๆน้อยๆมันจั่งสิบ่เผ็ดหลาย ยายย้านเผ็ด จ้ะ ใส่ตั้งโอ ต้นหอมเนาะค่ะเนาะ เขายำคือแซ่บแต่ยายสิลองยำมึงสิแซ่บคือเขาบ่ แต่ว่าเขา ยำคือซีฟู้ดน่ะ แล้วยายว่าอยากเผ็ดเนาะค่ะ เนี่ยยายโขลกพริก สองเม็ดเนาะค่ะ เติมน้ำปลามะนาวแล้วก็เติมซอสพริกจิ้มไก่ไปหน่อยนึง ไปกินน้ำเขาคือแซ่บแท้ลองมึงเนาะค่ะ เส้นแก้ว ยำกินผู้เดียวก่อนค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นยังยำอีกรอบนึง คัน ยายก็เตรียมผักอย่างง่ายเลย ยายมักกินผักเนาะค่ะ สีแดงนี่ แดงจากน้ำจิ้มไก่เนาะค่ะ ยายย่านเผ็ดก็เลยเอาน้ำจิ้มไก่ ผสมไปหน่อยนึง นี่ค่ะยำเส้นแก้ว ใส่ปลาหมึกใส่ หมูลวกใส่ลูกชิ้นเดี๋ยวยายสิชิมมึงจักคำ คือบ่เป็นตาแซ่บคือเขาเฮ็ดแต่ละหึ ชิมลูกชิ้นดอก อืมแซ่บอยู่ ดีบ่เผ็ด แต่ว่ายายไปกินน้ำเขาหนังเผ็ดหลาย ยายกินได้น้อยเดียว ยายก็ กินมาสองสามเดือนนั่นล่ะ มันก็ไปเห็นเส้นแก้ว อยู่เซเว่น จ้ะยายก็เลย มาลองยำมึง ยำบ่เผ็ดเดี๋ยวเย็นนี่ยำอีกถ้วยหนึ่ง น้ำยำยาย ใส่น้ำจิ้มไก่ไปน้ำ ได้ความหวานเนาะค่ะ ยำเส้นแก้วเรียบร้อยแล้ว นี่จ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อยำเส้นแก้ว กินแซ่บๆน้ำกันเนาะค่ะ หน้าตาเป็นไงคะก็สิมีหมูเนาะค่ะเนาะ หมูลวก แล้วก็ปลาหมึกแล้วก็ลูกชิ้นปลา นะจ้ะยำเส้นแก้วไปกินกับยายเด้อจ้ะ เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ล้างช้อนก่อนค่ะ ได้เวลากินแล้วค่ะ โอ้เขาทาอยู่เด้อค่ะ <laughs> ไผว่าบ่แซ่บยายก็สิว่าแซ่บนี่ล่ะ เพราะว่ากินนำเขาบ่ไหวมันเผ็ดก็เลยต้องมาทำเองเนาะค่ะเนาะ ยำเส้นแก้วค่ะมาเด้อจ้ะ กินนำกันค่ะยำเส้นแก้ว ยำใส่ปลาหมึกใส่ลูกชิ้นใส่หมูลวกเนาะค่ะเนาะ มากินนำกันจ้า ผักสลัดกรอบๆเนาะค่ะ นี่จ้ะหน้าตาของยำเส้นแก้วค่ะ จ้ะ